เจ้าคณะตำบลโกกากเจ้าอาวาสวัดโกกากท่านได้มีเมตตาวันนี้แหมมานั่งเซ็นลายเซ็นเลยนะโฉนดที่ดินเขาบอกอยากจะเป็นเศรษฐีที่นาอยากจะเป็นราชาที่ดิน นะอยากจะมีที่ทำกินที่อยู่อาศัย ก็ต้องมานะซื้อที่ดินถวายให้เป็นที่ธรณีสงฆ์เอาเชิญเลยจ้าบรรดาสาธุชนคนใจบุญนะสายทานศรัทธาทุกคนทุกท่านเชิญเลยนะเอาส่งกันเข้ามาตั้งจิตมาแต่ไกล ตั้งใจกันมาแต่บ้านแล้วขอเชิญเลย หลังจากที่ได้ยินสัญญาณพลุนะได้จุดเรียบร้อยภาพยนตร์ดนตรีลิเกแสดงแล้วแต่ว่าสายทานศรัทธาเรายังเปิดรับบริจาคยังจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองกันไปตลอดนะครับขณะนี้ ได้เวลา พอดิบพอดี นะ 2 ทุ่ม 39 นาที โอ้ จุดได้ หน้าบัดนี้